บ้านดุจวังของพี สะเดิดสร้างให้แม่อยู่ชีวิตดีขึ้นหลังเข้าป่าศึกษาธรรมะ เรียกว่ามีบ้านที่สวยงามมากๆค่ะสำหรับนักร้องลูกทุ่งเจ้าของเพลงจี่หอยอย่างหนุ่มพี สะเดิดที่เคยเผยว่าตนออกแบบบ้านเองเป็นแบบบ้านสไตล์ยุโรปที่เข้ามาเมืองไทยในสมัยรัชกาลที่สี่ค่ะซึ่งบ้านคุณตาของพี สะเดิดก็เป็นบ้านไม้แต่มีรูปทรงแบบนี้โดยบ้านหลังนั้นก็เต็มไปด้วยความทรงจำสมัยเด็กมากมายเมื่อเขาโตขึ้นและมีรายได้จึงได้สร้างบ้านหลังนี้ให้ความทรงจำเหมือนบ้านของคุณตาค่ะโดยในบริเวณบ้านก็ร่มรื่นไปด้วยต้นคูนหรือต้นราชพฤกษ์ที่ออกดอกบานสะพรั่งเหลืองอร่ามงานนี้ทันทีที่หนุ่มพีได้โพสต์ภาพบ้านลงโซเชียลแฟนๆต่างก็เข้ามาชื่นชมความสวยงามของบ้านค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านสวยจังไอพีพี่พีบ้านสวยมากน้องอยากได้แบบจังเลยค่ะเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้หนุ่มพี สะเดิดยังได้เผยอีกมุมของชีวิตที่รักในการศึกษาธรรมะพอๆกับการรักเสียงดนตรีค่ะโดยเขาได้น้อมนำคำสอนของพระพุทธศาสนามาใช้เป็นเข็มทิศชีวิตค่ะเนื่องจากในช่วงหนึ่งของชีวิตเคยทำไม่ดีแต่ก็ได้พระพุทธศาสนาทำให้กลับเข้าสู่เส้นทางที่ดีค่ะพร้อมกับเผยเรื่องหัวใจบอกว่าชีวิตนี้ถ้าไม่มีคู่ก็ขออยู่เป็นโสดดีกว่าค่ะ